ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพท่านนะครับตอนนี้สำนักงานสสโอเล่ปิยวัฒน์พันธ์สายเชื้อ ขอพาท่านผู้ชมมาชมโครงการพัฒนาศักยภาพแรงงาน ให้มีศักยภาพสูงขึ้นนะครับ ที่นี่คือบ้านแจ้งน้อยตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ โครงการนี้ก็คือเป็นการสอนการสาน เส้นใยพลาสติกนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะครับมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมดเนี่ย3เป็น พี่น้องประชาชนในพื้นที่ นะครับ นี่เป็นโครงการหนึ่งของศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดยโสธร เราจะเห็นนะครับว่าผู้ที่เข้า รับการอบรมมีทั้ง เด็กผู้ใหญ่ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับ ผู้สูงวัย ก็มาเรียนรู้ โดยธรรมชาติพี่น้องชาวยโสธรจะมีฝีมือในเรื่องของการ สานนะครับการสานการทำหัตถกรรมต่างๆอยู่แล้วนะครับ นี่เป็นผลงานนะครับที่พี่น้องประชาชน ผู้เข้ารับการอบรมได้สานเรียบร้อยแล้วนะครับเส้นใยพลาสติก จะเป็นแบบนี้นะถ้าเดิมทีก็จะเป็นไม้ไผ่นะ
ถอดตะสายขาย
นี่คือวิทยากรในการสอนนะ หนึ่งท่าน
โอ้โหค่ะแต่มันอยากได้สายมันก็เลย
รับผิดชอบการสอนถึง 30 คนหลักสูตรนี้3 วันครับเราจะมาพูดคุยกับ
ค่ะ
ท่านวิทยากรในการอบรมครั้งนี้ชื่ออะไรครับโทษครับ
ชื่อจันแรมสมวงศ์ค่ะ
คุณจันแรมนะครับคุณจันแรมครับในการสาน
ค่ะ
กระเป๋าหรือว่าสารงานเส้นใยพลาสติกนี้มันมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
มันก็จะมีเส้นพลาสติกแล้วก็นี่สายเป็นสายสำเร็จแล้วก็มีน็อต
ครับ
ใช้ตอกสายอะค่ะ
ครับที่เราอบรมในวันนี้ที่เราสอนเนี่ยทำอะไรบ้างครับสอนทำกระเป๋าหรือทำอะไรมีอะไรบ้าง
เป็นกระเป๋าอย่างเดียวค่ะเพราะว่าเป็นหลักสูตรสานกระเป๋า
กระเป๋าแบบ อ๋อหลัก เป็นหลักสูตรสานกระเป๋า
ค่ะ ถ้าเป็นหลักสูตรสานตะกร้าก็จะมีตะกร้าแล้วแบบที่คนแก่เขาไปวัดอะค่ะที่มีเป็นสายแล้วก็มีลวดใส่สูงๆอะค่ะ
ครับ ครับวันนี้แบบที่นำมาเป็นต้นแบบสานนี่กี่แบบครับ ที่
จะมีกระเป๋าอย่างเดียวอะค่ะ
นั่นแหละฮะมีรูปทรงกี่ลักษณะ
มีลักษณะเดียวค่ะคือกระเป๋า
อ๋อ
แต่แล้วจะทำใหญ่ทำเล็กก็แล้วแต่เราจะทำอะค่ะ
อ๋อครับ
ก็อยู่ที่เรากำหนดเส้นริบบิ้นว่าจะยาวสั้นนะคะ
ครับปกติเนี่ยหลักสูตรนี้การเรียนการสอนเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเป็นครับ
ก็นี่หลักสูตรระยะสั้นก็3 วันนะคะก็พอเป็นพอทำใช้ได้
ครับ ครับ
ถ้าอยากจะทำขายต้องฝึกอีกอะค่ะ
ต้องฝึกอีกใช่ไหมฮะ
อีก
ครับแล้วนักเรียนที่บ้านแจ้งน้อยนี่ทั้งหมดที่เข้าเรียนตอนนี้กี่คนครับเนี่ย
30 คนค่ะ 30 คน
30 เป็นอย่างไรบ้างครับจากการที่ได้สอน
30 คนแต่เรียนเยอะกว่า30 คนค่ะ
เก่งไหมฮะเก่งไหม
ก็เก่งค่ะก็ทำได้เป็นสำเร็จมีเยอะค่ะนี่
อ๋อนี่ผลงานเลยท่านเนี่ย
อันนี้เป็นผลงานค่ะอยู่ข้างบนนั้นใช่หมด
เป็นผลงานของพี่น้องที่ทำเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะจะทำส่งศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน
ชั่วโมง1ชิ้นนะครับส่ง
ค่ะ
ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน
ได้วันละใบอะค่ะวันละชิ้น
ครับแล้วโดยปกติเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยได้ใบหนึ่ง
ค่ะคือเริ่มฝึกนะคะแต่ถ้าทำเก่งแล้วก็ได้เยอะกว่า
อ๋อ ครับ
ได้เยอะได้ประมาณ4-5 ใบอะค่ะ
4-5 ใบได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
เด็กก็เรียนได้
ค่ะเด็กส่วนมากเด็กจะทำเก่ง
เก่งกว่าคนแก่ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ก็ได้แต่ไม่ละเอียดเท่าเด็ก
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อแบบนี้ได้เอาไปสอนในโรงเรียนก็ได้ใช่ไหมงานแบบนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
โรงเรียนก็เคยสอนค่ะ
ครับแล้วชิ้นงานเหล่านี้เนี่ยพูดถึงเรื่องการตลาดก่อนตลาดเป็นยังไงบ้างครับ
ตลาดก็พอ ก็ เขาก็ต้องการเยอะนะ
มีที่ขายไหม
ที่ขายก็ตามหมู่บ้านก่อนนะคะ
อ๋อหมายถึงว่า
แต่ถ้าฝีมือเราดีแล้วที่ร้านเขาก็รับซื้อ
อ๋อมีที่รับซื้อใช่ไหม
ค่ะแต่
อย่างกรณีของโครงการของศูนย์เรานี้
ค่ะ
ศูนย์สอนอย่างเดียวหรือเปล่าครับหรือว่าขายให้ด้วย
สอนอย่างเดียวค่ะ
สอนอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามีตลาดรองรับ
ค่ะมีค่ะ
อ๋อใบหนึ่งในถ้าขายนี่จะตกประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ80 80
70-80 บาท
ค่ะ
ต้นทุนมันประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ต้นทุนก็ เฉพาะเส้นริบบิ้น
ถ้าไม่นับค่าฝีมือ
ประมาณ30 บาท
อ๋อก็อยู่ประมาณ30 บาทที่เหลือก็เป็นค่าฝีมือในการทำ
ค่ะ
นะครับโอ้โหครับ
ประมาณ3 ขีด
ครับ
ริบบิ้นก็โลละ100ขีดละ10 บาท
อ๋อ ครับครับ
ใบหนึ่งก็ประมาณ3 ขีดก็ได้1 ใบ
ครับ
ก็คือต้นทุนของเส้นยังไม่รวมค่าแรงค่ะก็ประมาณ
อืม
ค่าแรงก็ประมาณ40-50 บาทก็อยู่ได้อะค่ะ
ครับ ทีนี้ถ้าเกิดพี่น้องที่เขาสนใจ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจะถามได้ที่ไหนครับเกี่ยวกับโครงการนี้
ก็ต้องติดต่อที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานนะคะจังหวัดยโสธร
อ๋อครับครับ ได้ครับ
ค่ะ
ก็แสดง
ถ้าต้องการให้ไปสอนที่ไหนก็ติดต่อที่ศูนย์นะคะ
ผ่านศูนย์ก่อนนะครับครับได้ครับ
ค่ะเพราะว่าศูนย์เขาจะติดต่อมาอีกทีค่ะให้ไปสอนเขาจะมีงบให้ค่ะงบตัวนี้
ได้ครับ ครับ
ไปสอนให้
ครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
ครับยายชื่ออะไรครับ
ซื้อทุมมาจ้า
ได้ <coughs> ยาย ได้ไม่เฮี้ยนน้ำเพื่อนบ่ครับเนี่ย
เรียนค่ะ
เป็นยังไงยากบ่ในการสาน
กับพ่อยากเลยล่ะค่ะ
เฮ็ดได้อยู่เนาะ
พ่อเฮ็ดอยู่ค่ะ
ฝีมือที่สู่สาวๆได้บ่เนี่ย ใส่โชว์ฝีมือกันนะอันไหนดีของยาย
นี่ค่ะ
อ๋อนี่ของคุณแม่นะครับ โอ้โหทำสวยนะครับ มือเดียวก็ได้เนาะ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับนั่นก็เป็นผู้อาวุโสนะครับทีนี้เราก็มาดูในมุมนี้บ้าง เอ้าถามสาวๆหน่อยว่าไงลูกชื่ออะไรครับ
น้องแนน
อ้าว
น้องแนน
ฮะ ชื่ออะไรครับ
แนน
เหรอน้องแนน เป็นยังไงบ้างทำยากไหมครับเนี่ย ยากไหมครับ
ไม่ยากอ่ะ
ไม่ยากเนาะอ๋อนะครับเอา ไปที่หนุ่มๆบ้างครับคนผอมๆเนี่ยซื้อหยังครับบักละ ฮะ น้องวิวนะครับทำยากไหมครับ
ไม่ครับ
เหรอทำได้กี่ลูกแล้วกระเป๋า
3ครับ
3เนาะ
3ใบ3วัน
กี่วันครับเนี่ย
3วัน
3วัน
โอ้โหครับเก่งนะครับแต่ละคน นี่แหละครับลูกหลาน บ้านแจ้งน้อยค้อเหนือนะครับทุกท่านนี่ ร่วมแรงในการฝึกอบรมอาชีพเป็นประโยชน์นะครับ
ที่หัวนี่ล่ะไปโทษเดี๋ยวอัน
ความสวยงามวันนี้ก็ได้แม่ยายของท่านสสโอเล่ปิยวัฒน์พันธ์สายเชื้อคุณอรุณี คุณแม่ครับเห็นผลงานของพี่น้องบ้านแจ้งน้อยค้อเหนือเป็นไงบ้างคุณแม่
โอ้ภูมิใจค่ะภูมิใจในการที่ว่ามันมีความสามารถเฉพาะตัวขนาดมาสอนอยู่มือสองมือหนึ่งกลายเป็นหน่วยแบบ สมบูรณ์แบบแล้วกันละเอียด
ครับ
ค่ะละเอียดมากเลย
ครับ
ฝีมือ นี่แหละคือมันสมองของหมู่เฮาภูมิใจซะเด้อลูกเด้อได้อยู่ให้อยู่หน้ากะสร้าง เฮานั่นมีความสามารถกว่าคนในเมืองอีกซ้ำบ่ได้ย่อท้อขอให้มีโอกาสลูก
ครับ
เด้อลูกกับพวกท่านสสเพิ่นก็สิซอยสนับสนุนมาเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะในโครงการ อาชีพเสริมเด้อลูกเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่นำคุณยายคุณป้านำ
ครับขอบคุณมากครับ อ๋อ นี่ครับสิ่งดีๆครับที่พี่น้องเราร่วมกันสร้างสรรค์ครับ